กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้เราก็อยู่กับการ solo raid ด้วยริวโกะหกดาวครับ และสำหรับ raid ในวันนี้นะครับก็คือ raid เพนนั่นเองครับผมมาครับก่อนอื่นเลยครับผมเรามาดูกันที่เซตสำหรับการ solo raid เพนนะครับด้วยริวโกะนะครับเริ่มต้นนะครับ leader ของเรานะครับเราจะเปลี่ยนจากมิคาสะเป็นทันจิโร่นะครับแล้วก็ใส่ orb ไฟให้มันด้วยนะครับผมนะต้องใส่นะแล้วก็ต้องใช้ทันจิโร่เท่านั้นนะครับต้องมีอ่ะยังไงก็ต้องมีนะคุณผู้ชม ตัวที่สองก็ริวโกะคนดีคนเดิมครับผมเพิ่มเติมคือตัวที่สามเราก็เอาเป็นคูลเลอร์มาครับใส่ orb ระยะนะครับผมก็อันนี้ก็สามสิบเนาะอันนี้ก็ริวโกะก็สี่สิบแต่บางคนมี orb ระยะสองอันก็ใส่สองอันไปเลยครับโอเคตัวต่อไปครับหนวดดำครับผมแล้วก็ไอจังสปีดวากอนอันนี้เหมือนเดิมเนาะเซตมันก็จะประมาณนี้แหละครับก็ถ้าใครไม่มีคูลเลอร์ก็ใช้ไอเซนแล้วถ้าเกิดเอาไอเซนมาก็เปลี่ยนหนวดดำเป็นปลาหมึกด้วยนะครับคุณผู้ชมเซตมันก็จะประมาณนี้แต่วันนี้ผมจะมาเล่นเซตนี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่านะกับการเอาไอเซนมานะครับโอเคแล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม โอเคเมื่อเราเข้ามาถึงนะครับให้เราทำการวางสปีดวาสกอนก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมและสำหรับ raid นี้นะครับผมแนะนำให้คุณผู้ชมเล่นที่คูณหนึ่งนะครับผมนะโอเคแล้วก็เราก็จะอัพไปเรื่อยๆนะครับจนแบบว่าขึ้นเคลียร์ wave สองเราก็อัพต่อนะครับแล้วก็พอ wave สามปุ๊บเราจะวางทันจิโร่สุดโหดสุดตึงของเราฮะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเราเริ่มวางทันจิโร่แล้วกันนะครับผมว่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเล่นยังไงนะครับก็อืมคือถ้าคุณจะเล่นเซตเนี้ยนะสายตาคุณต้องไวมือคุณต้องไวนะครับมันต้องเร็วมากถ้าใครดูไม่ทันนะครับแนะนำให้เปิดคลิปความเร็วแบบว่า ศูนย์จุดห้า ดูเอานะครับผมเพราะว่าผมจะทำให้ดูแบบนี่คือมันช้าที่สุดแล้วอะเท่าที่ผมทำได้อะเออคือเกมมันบังคับให้เราเร็วเราก็ต้องเร็วนะฮะคือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาว่าเราทำไงนะฮะ อัพครับผม วางทันจิโร่ครับ วางครับกด control มันเลยครับ นะครับวิ่งไปที่กองแรกครับนี่กองแรกตีปุ๊บ มาที่กองสองครับกองฝั่งนี้ครับอ่ายืนตรงตรงกลางนี่แหละแล้วก็กดตีรัวๆครับ ติดไฟปุ๊บติดไฟปุ๊บไปเลยครับติดไฟปุ๊บไปเลยมาที่กองที่สามครับนี่ฮะมันต้องไวครับอารมณ์แบบปานตะวันแบบเดอะแฟตฮะมาครับกองแรกครับพอตีกองสามเสร็จกลับมากองแรกครับกดตีรัวๆครับเพราะว่าพอไฟหมดปุ๊บทันจิโร่จะตีได้อีกทีหนึ่งพอดีครับแบบนี้ครับจากนั้นครับกลับมาสปีดวากอนครับ มันจะได้อีกทีนึง ปั๊บอัพอีกทีนึงครับจากนั้นครับกดตีรัวๆครับตีพอพอตีกองสองเสร็จปุ๊บไปครับกด stop controlling ครับเรียบร้อยฮะ wave สามผ่านไปได้ด้วยดีครับแล้วก็อัพสปีดวากอนต่อเลยจ้า จากนั้นครับรอวางไอจังครับพอมันขึ้นเคลียร์ wave มันจะวางไอจังได้นะคุณผู้ชมเราก็วางไอจังพอ wave ห้าปุ๊บเราก็วางเรียวโกะนะฮะเฮ้ยนี่แค่สี่ wave นะผมเหนื่อยแล้วอะ แค่สี่ wave ก็เหนื่อยแล้วฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วนะไปทำเรนโงคุเถอะลงง่ายกว่ากันเยอะ วางครับ รอวางเรียวโกะครับวางเรียวโกะครับกด control มันไปเลยครับ จากนั้นครับวิ่งไปที่เจ้า creep ชุดแรกเลยฮะ นี่แล้วก็ตีครับ จากนั้นครับตีชุดหลังครับ
Nope.
อ่าพอตีชุดหลังเสร็จปุ๊บคุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ รอตีตัว Regenerator ตัวนี้เลย ตีครับ ตีเสร็จปั๊บกลับมา Speed Wagon ครับมันจะ up ได้ อ่าพอ up ได้ปุ๊บรอวางหนวดดำครับตรงนี้ แล้วก็วางหนวดดำครับตั้งลาด up up แล้วก็วิ่งมาครับ ตีตัวนี้ครับตังที่เหลือครับให้เราลงกับไอจังครับ แล้วเราก็ buff เลยครับ buff ไปเลยไม่ต้องงกฮะ buff ไปเลย โอเคแค่นี้เราก็จะแบบ number หนึ่ง number ตึงละ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โหรอบนี้ถือว่าผมทำเวลาดีมากเลยนะคุณผู้ชม คือถ้าคุณทำเวลาดีเนี่ยตัวมันก็จะหลุดมาประมาณแบบนี้แหละแต่ถ้าคุณทำมาทำเวลาไม่ดีเนี่ยมันก็จะครีแตกนิดนึงนะ
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
โอเค wave เจ็ดครับเดี๋ยวเราวางหนวดดำเพิ่มฝั่งนี้ด้วยตั้งลาดครับ up ครับแล้วก็เดี๋ยว up เรียวโกะทีนึงด้วยนะครับตังที่เหลือคุณผู้ชมก็ไปลงสปง speed อะไรได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็แวะมาเคลียร์เรื่อยๆครับ โอเคเคลียร์เรื่อยๆเคลียร์เรื่อยๆ อย่าให้ขาดฮะเคลียร์มันไปเรื่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นครับไม่ต้องรีบ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมแบบช้านะครับตอนวางตัวเรียวโกะแล้วคุณผู้ชมขี่เรียวโกะช้าเกินไปมันก็จะ เกมมันจะไม่ออกมาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะมันต้องอาศัยความเร็วแบบโคตรเร็วฮะโอเคพอ wave ขึ้น wave แปดปุ๊บนะครับคุณผู้ชมก็ up เจ้าเรียวโกะขึ้นเป็น Full เอ โอ อี แบบนี้นะครับแล้วคุณผู้ชมก็ ใส่หน้ามันเลยฮะเออคือแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ แค้นมันมานานอ่ะเข้าใจอ่ะให้คุณผู้ชมปลดปล่อยมันออกมาครับ ปล่อยมันออกมาครับตังที่เหลือครับให้คุณผู้ชมเอ้ย ตังที่เหลือครับ up Speed Wagon ไปครับ ตีมันเข้าไปครับ มีตังเหลือก็ up เจ้าไอจังไปครับ โอเคคุณผู้ชมก็ตีมันไปครับตีมันไปเรื่อยๆพยายามสังเกตตัวแอร์ด้วยนะคุณผู้ชมถ้าตัวแอร์มันเดินมาถึงประมาณแถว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 เนี้ย เออแถวแถวนี้เมื่อไหร่อ่ะคุณผู้ชมต้องต้อง skip wave นะ โอเคตรงนี้คุณผู้ชมก็วิ่งตีไปเพลินๆเลยครับเก็บตังค์ไปเพลินๆชิวๆเลยเนี่ยตอนนี้ตัวแอร์มันเริ่มแบบว่านี่ละ มันเริ่มใกล้เราแล้วนะคุณผู้ชมต้องระวังเซฟ ก็เนี่ยผมจะวิ่ง ผมไป buff ก่อนผมไป buff ก่อนผมไป buff ก่อนก่อนจะว่าอะไรก็คือ buff ก่อนโอเคตอนนี้มีตังค์หมื่นหกก็ up ไปครับ Speed Wagon ตังค์ที่เหลือครับลงไอจังยังลงไม่ได้ต้องตีอีกนิดหน่อยลงไม่ได้ตีอีกนิดหน่อยตีอีกนิดหน่อยตีนิดหน่อยก็ตีไป เราได้ buff มาแล้วด้วยไงทีนี้แรงเลย พอได้ buff ก็แรงเลยทีเนี้ย โอเค up ไอจัง ใช่ปะอ่ะ up ไอจังครับจากนั้นเปิด auto buff เลยครับแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็ skip wave เลยครับตัวแอร์มันเดินมาถึงนี่ละโอเค wave นี้ก็ up ทันจิโร่ไปเลยครับ แล้วก็ตังเหลือหมื่นหนึ่งก็ปล่อยไว้ก่อนครับเรายังไม่ up อะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้ให้เราตั้งตีแอร์ไว้อันนี้คือมันตั้งรอนะถึงมันจะยังตีแอร์ไม่ได้แต่เราตั้งรอไว้ก่อนเพราะว่า wave หน้าเราจับทันจิโร่ให้ตีแอร์ครับอ่ามันเป็นสูตรมันเป็นสูตรมันไม่ใช่สูตรเตี่ยวนะแต่มันคือสูตรเลย มันจะเคลียร์ wave แล้วมันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นแล้วขึ้นปั๊บอัพทันจิโร่ตีแอร์ครับจากนั้นครับคุณผู้ชมก็ไล่ฟาร์มยาวๆคุณผู้ชมสามารถปิด skip wave นี้เพื่อฟาร์มก็ได้นะครับแต่ผมไม่ปิดนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่าในการเล่นครั้งนี้ของผมอะค่อนข้างจะเป๊ะหลายๆจุดนะครับมันก็เลยแบบว่า perfect อะถ้าใครเล่นไม่เป๊ะคือแบบเขาเรียกอะไรเสียเวลาแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวคือเกมมันจะไม่ใช่แบบนี้เลยนะมันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับเป็นหนังคนละม้วนเลยนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ก็ลองไปเล่นดูแต่เชื่อผมเถอะผมลงมาหลายรอบแล้วถ้าเกิดว่าไม่เป๊ะจริงๆเนี่ยมันเป็นหนังคนละม้วนเลยนะครับคือลงสิบรอบไม่เหมือนกันสักรอบอะพูดแค่นี้แหละเพราะว่ามันอยู่ที่ความเร็วของเราด้วยไงแต่รอบนี้ผมค่อนข้างจะเล่นแบบว่า perfect มากอะครับมันก็เลยแบบออกมาได้ดูดี เดี๋ยวตรงนี้เราก็อัพไปครับ เปิดคูณสามได้แล้วนะอันนี้คือเราเปิดคูณสามได้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอแนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะครับ วางหนวดดำตรงนี้นิดนึง วางนิดนึงเพราะว่าแบบดูดิ นะให้มันโดน slow สักหน่อย แล้วก็อืมจริงๆฝั่งเนี้ยหนวดดำฝั่งนี้ก็ได้นะ ตั้งลาดไป แล้วก็เดี๋ยวขายหนวดดำตัวนี้ทิ้งเลย ไม่ใช้ละ โอเคผมว่า สวยละตอนนี้คือเราเซตทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแค่เล่นไปฮะรอครับ เฮ้ย ผมแนะนำนะถ้าเกิดมันขึ้นแบบว่า next wave แบบนี้นะครับคือติด limit skip wave ไม่ได้อะผมแนะนำคุณผู้ชมนะไปหาแบบ ไปตักน้ำไปกินน้ำไปเยี่ยวไปฉี่อะไรให้เรียบร้อยฮะเชื่อผมเถอะเราไม่ต้องรีบค่อยๆเล่นพักสมองบ้างคือ wave ที่ผ่านมาสิบ wave ที่ผ่านมาเนี่ยเหนื่อยมาพอแล้วเออ คือคุณผู้ชมอาจจะเห็นผมเล่นแบบชิวๆนะแต่ที่ผมชิวน่ะคือผมเล่นเป๊ะมากนะครับในรอบนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมไปลองเล่นเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้เป๊ะแบบผมเนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกอ่ะ ชื่นใจ ตังสามหมื่นเลยเหรอ เอาจริงๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะขายริวโกะตัวเนี้ยไปเล่นตรงนู้นได้นะอ่าแต่ผมยัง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 ไม่ทำหรอก ไม่รีบไม่รีบโอเคครับตรงนี้ก็อัพ speed wagon ไปครับ เน้นอัพ speed wagon นะคุณผู้ชมนะ ไอจังเรามัน buff ตันแล้วไม่ต้องไปเน้นมันมาก ตังเหลือค่อยมาอัพตังไม่เหลือก็ไม่ต้องอัพนะครับเดี๋ยวอัพ speed wagon ครับตรงนี้ตังเหลือนิดหน่อยก็ ลงไอจังไปครับ speed wagon เนี่ยมันจะได้อยู่ขั้นยี่สิบเอ็ดนะคุณผู้ชม นี่แบบนี้นะฮะอุ้ยได้ยี่สิบสองเลยเหรอแสดงว่ารอบนี้ผมแม่งเล่นดีจัดเลยดิโอ้ยโคตรตึงเลยว่ะโอเคเดี๋ยวเรามาวาง cooler กันเลยครับผม cooler ผมก็จะวาง แบบนี้นะฮะ วางแบบนี้ปั๊บวางตัวที่สาม คุณผู้ชมอาจจะเห็นผมวางอย่างนี้ฮะแต่ว่าตัวแรกผมจะขายถามว่าทำไมตัวแรกผมต้องขายนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมต้องการวางตรงนี้ครับนี่ผมจะวางจุดนี้ไง อ้าว นี่ผมจะวางอย่างนี้ คือถามว่าทำไมผมต้องวางตัวแรกก่อนเพื่อให้ระยะมันสวยแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมันไม่เป็นระเบียบฮะ คือผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเป็นหรือเปล่านะแต่เวลาเห็นใครวางตัวแบบ แบบเละๆแล้วมันหงุดหงิดอ่ะเออ อ่ะโอเคดูดีอยู่ไม่เบี้ยวมาก ตรงนี้ก็อัพไปเลยครับ เสกร่างโคลนครับ ก็คือทำให้ครบเลยในเว็บเนี้ยมันติดติด limit อยู่ใช่ปะเราก็จัดการอัพแล้วก็เสกร่างโคลนให้มันครบทุกตัวเลยครับ ในระหว่างที่มันติด limit อยู่ช่วงนี้แหละถือว่าเป็นเขาเรียกอะไร เป็นช่วงเวลาของเราอ่าทำไปให้เสร็จฮะนี่เรียกร่างโคลนออกมาโอ้ พลังแห่งตู้เย็นคุงมาแล้ว โอเคเรียบร้อยครับครบไหมครบไหมครบนะครบแล้วห้ามเลิกนะจ๊ะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราขายเจ้าเรียวโกะตัวนี้เลยอ้าวยังไม่หมดนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เราสามารถที่จะเล่นได้ละมันมี cooler อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเรียวโกะเนี่ยผมจะวางตรงกลางนะครับมันจะมีเส้นอยู่เห็นป่ะคุณผู้ชมนี่แหละคือเส้นกลางประมาณนี้แล้วกัน แล้วผมอัพเลย โอ้ จริงๆมันถอยไปได้อีกนะถอยมาหน่อยดีกว่าตรงนี้ ปาบ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องอัพขั้นแสนเจ็ดด้วยไงคุณผู้ชม แล้วดูระยะมันดิเออเพราะฉะนั้นก็ ใช้ให้คุ้มฮะเพราะถ้าเกิดว่าผมวางจุดเมื่อกี้ ระยะมันจะเกินจุดเกิดมันไปซึ่งมันถือว่าไม่คุ้มไงเออนี่อัพเลยครับ อืมควรอัพต่อไหมวะอ๋อมันต้องอีกขั้นหนึ่งนี่ว่าถึงจะเพิ่มระยะ เออแต่ไม่เป็นไรผมถือว่าระยะนี้ก็ดีอยู่ครับอย่างน้อยแบบมันจะได้ติดสลง slow ด้วยไง เนี่ยเราอัพ เราต้องวาง slow อยู่แล้วไงเออ ใช่ป่ะ คือเราต้องวาง slow อยู่แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็วางไงทันจิโร่ให้มัน slow ไปครับ max unit max unit ให้เรามาขายหนวดดำพวกนี้เลยนะคุณผู้ชมตรงนี้ขายเลยนะครับเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับเอ๊ตรงนี้ก็วางทันจิโร่เข้าไปครับตรงนี้คือวางเพื่อ slow นะ คือทันจิโร่เนี่ยมันสามารถช่วย slow ได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการวางทันจิโร่เพื่อ slow ก็ช่วยได้เยอะครับ ขายเลยครับหนวดดำไม่ได้ใช้แล้วขายเลยครับผมอัพเลยเออผมน่าจะอัพแต่แรกว่ะคือคือด้วยความแบบผมกลัวตังค์มันไม่พอไงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขายเรียวโกะตัวเนี้ยมาวางข้างหลังอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับโอเคในจุดนี้นะครับผมต้องเหลืออย่างน้อย สองแสน อ่ะผมต้องเหลืออย่างน้อย สองแสนสอง นั่นหมายความว่าผมสามารถวางทันจิโร่ได้นะครับผมก็จะวางบริเวณจุดนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ผมจะวางไปเลยฮะ ผมก็วางข้าง cooler นั่นแหละ วางเข้าไปฮะ เน้นเน้นสแปมนะคุณผู้ชมเราไม่เราไม่เน้นอัพเยอะนะครับเราเน้นสแปมแล้วก็อย่าลืมเผื่อตังค์สองแสนสองไว้ด้วยนะไอ้เจ้าทันจิโร่ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ละแล้วก็เดี๋ยวเราทันจิโร่ต่อครับทันจิโร่ก็เดี๋ยววางไปเลยตรงนี้เลย เน้นเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆเอาหัวพาดเตียงเอาขาพาดบ่าเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมวางทันจิโร่ตรงนี้ไปตัวหนึ่งด้วยเพื่อช่วย slow บอสตรงนี้นะครับตรงนี้ก็หลุดระยะเรียวโกะมาแล้วนะครับผมคุณผู้ชม คุณผู้ชมเอาเรียวโกะนะครับมาวางประมาณตรงกลางเนี่ยฮะดูก้อนก้อนเนินตรงนี้นะครับตรงนี้เลย อัพเลยครับ แบบนี้ครับ มันจะแบบครอบแบบใหญ่มากๆหรือคุณผู้ชมสามารถขยับขึ้นไปได้อีกนิดนึงนะนิดเดียวขยับได้นิดเดียวแต่ถ้าดูง่ายสุดก็คือตรงกลางเออมันดูง่ายสุดไงแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยขยับขึ้นมาสักตรงนี้ฮะตรงนี้กำลังสวยเออตรงเนี้ยอาจจะสมมติอันนี้คือตรงกลางก้อนหินใช่ไหมแล้วก็แบ่งครึ่งของครึ่งอีกทีนึงเอออ่าประมาณนั้นประมาณนั้น เหมือนทันจิโร่ตัวเนี้ยอันนี้ครึ่งหนึ่งใช่ป่ะทันจิโร่ก็ครึ่งของครึ่งแต่ทันจิโร่อันนี้ผมดูจากระยะไอจังนะฮะไอจังมัน buff สุดตรงนี้นี่ทันจิโร่เราลุมตียับยับเลยฮะ โอ้เอ้าลุมตียับยับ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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เหลือเลือดหนึ่งบีแล้วคุณผู้ชม เหลือเลือดหนึ่งบีแล้วเฮ้ยผมลืมเปิดเอฟเฟกต์ปะ โอ้โหโห ห้าร้อยล้านโอ้ โอ้ สี่ร้อยแล้วสี่ร้อยแล้วคุณผู้ชม สามคือถ้าตัวนี้ตายอ่ะตัวอื่นตายแน่นอนเพราะตัวนี้มันคือตัวที่เร็วที่สุด เอ้ยเอ้ยคูลเลอร์มึงตีอันนี้ก่อน อ๋อมันตีไม่ถึงเฮ้ยตายบอสตายแล้วบอสตายแล้วบอสตายแล้วโอ้ คืออย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ยคือตัวอื่นตายแน่นอนครับเพราะว่าตัวอื่นมันมาช้ากว่าตัวนั้นเพราะฉะนั้นยังไงตัวอื่นก็ไม่รอด รอดูความเทพของผมแค่นั้นแหละ เป็นไง เฮ้อ ไม่ได้ดึงมันตึงเองอะน้องรอดูเลยรอดูเลยแอคกูแอคไว้ก่อนละกูแอคไว้ก่อนละนะแปดร้อยละเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมึงกลับหันมาตีตัวนี้ก็ดีพี่ เชี่ยละ เออไอ้นี่ยังตีอยู่ไอ้นี่ยังตีอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงวะเนี่ย คือคูลเลอร์มันตีไม่ถึงแล้วไง รอดปะ ร้อยล้าน เออยังติดเลือดไหลอยู่ยังติดเลือดไหลอยู่อุ้ย รอดเว้ย โอ้โห เฮ้ยห้าร้อยล้านอย่างนี้แตกอย่างนี้แตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งขึ้นเวทีโอชิโนไอได้ไง เอ้ยไอ้นี่มันหยาบคายเกินไปแล้วนะเพนตัวเนี้ย ตายครับเรียบร้อย รักกูแอคเลยไง ตึงจัดก็สำหรับ raid นี้นะครับมันก็จะสุ่มตัวได้นะมันก็มีมีทั้งหมดประมาณหกตัวมั้งเออมันจะสุ่มตัวที่เราจะได้นะครับเอาไว้อีโวเจ้าเพนหกวิถีนะครับหรือนางงาโตะนั่นเองฮะโอ้ยทำไมชื่อมันเรียกยากอย่างวะโอเค ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับ raid นี้นะใครอยากลงก็ลงฮะคือ raid แม่งอย่างยากอย่างยากอะ่ะแต่ตัวแม่งอย่างไก่อะ่ะเออใครอยากทำก็ทำฮะผมคนนึงอะที่ไม่อะนะผมก็มีข้อความสั้นๆนะอยากจะไปฝากแอดมินนิดนึงนะฮะสำหรับทำ raid อะไรแบบนี้มานะครับผมนะเอาจริงอะ่ะคือความยากมันไม่จำเป็นต้องเลือดเยอะนะนะนายแอดมินนะก็ถ้ามึงจะทำเลือดมาขนาดเนี้ยคือแบบมึงเก็บไว้ให้มึงเล่นเถอะ